เล่นจริงเหรอ
ของออนตอนนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านมันยังทำอะไรไม่ได้ค่ะด้วยสถานการณ์ด้วยค่ะตอนนี้แล้วก็ยังไม่ได้คุยกับสมาคมอย่างเป็นทางการว่าเราจะทำอะไรต่อไปอะค่ะ
ค่ะ เออ
ก็คือถามว่า
อย่านั่งนะ
ถ้าให้ออนพูดคือพูดได้เต็มปากว่าออนก็เลิกเล่นทีมชาติแล้วล่ะค่ะ
อุ้ย
ถ้าด้วยอายุด้วยร่างกายด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ร้อง
ก็กล้าพูดได้ว่ามัน
ร้องไห้
น่าจะเลิกเล่นแล้วมันร่างกายเรามันไม่ไหวแล้วด้วยแหละเราถ้าเกิดเราไปยื้อเล่นนะมันไม่ดีอ่ะ
นี่ พี่กิฟต์หนูจะร้องไห้จริงๆพี่กิฟต์
<laughs> ก็เราได้เวลาที่จะให้น้องๆมาทำหน้าที่อย่างเต็มตัวแล้วเหมือนที่แฟนคลับทุกคนเขาพูดละค่ะมันเหมือนกับมีทั้งคนที่ยังอยากให้เราเล่นและไม่อยากให้เราเล่นเพื่อที่จะให้น้องๆมาแสดงศักยภาพได้เต็มที่ออนคิดว่าตอนเนี้ยมันถึงเวลาแล้วก็คือเป้าหมายของออนออนพูดตรงๆเลยว่าตอน
ค่ะ ค่ะ ใช่
VNL ปีเนี้ยออนก็รู้สึกว่าดีใจนะที่จะได้เห็นน้องๆชุดใหม่เนี่ยก้าวไปในการแข่งขันระดับโลกแล้วเพื่อที่จะแสดงศักยภาพให้ทุกคนได้เห็นว่าน้องเราจะเป็นยังไงจะเล่นได้ไหมในเมื่อเหมือนที่ทุกคนพูดเลยว่าไม่มีรุ่นพี่คอยช่วยแล้วไม่มีเลยแม้แต่คนเดียวจริงๆแล้วเราจะได้ดูน้องๆอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเหตุการณ์มันเกิดเป็นอย่างเงี้ย
ใช่
ต่อไปเราก็ต้องให้น้องๆได้แสดงเยอะขึ้นเพื่อที่จะได้มีประสบการณ์มากขึ้นในการแข่งขันต่อไปอะไรเงี้ยค่ะออนคิดว่าต่อไปก็คือต้องส่งต่อไม้ต่อให้น้องๆแล้วจริงๆอะค่ะจริงๆจังๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวเองก็วางแผนตอนนี้ก็ทำงานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอยู่แล้วแต่ตอนนี้เราก็ยังเข้าไปทำงานไม่ได้
โอ้ยตาย ค่ะ
ด้วยการที่เรายังฝึกซ้อมอยู่บ้างยังมี เก็บตัวบ้างช่วยเหลือทางโค้ชทางอะไรเงี้ยค่ะต่อไปเรายังไม่รู้ว่าคุยกับสมาคมยังไงตอนนี้ต้องรอดูสถานการณ์ดีขึ้นนะคะสำหรับออน
เออ ใจหาย
ก็ อะไรดีอ่ะก็เราก็ไม่ได้มีวางเป้าหมาย
<laughs> ก็
<laughs> จริงๆก็ไม่ได้มีแบบจริงๆจังๆว่าเราจะต้องทำอะไรอยู่ตรงไหนณจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนเรื่องวอลเลย์เราก็ตั้งใจจะพักตั้งแต่หลังคัดโอลิมปิกเสร็จแล้วอะไรเงี้ยคือตั้งใจว่าเราก็คงไม่แล้วแหละก็คงหยุดแล้วแหละอะไรเงี้ยค่ะตั้งแต่ตอนนั้น ไม่อยากประกาศว่าเราเลิกเล่นนะพอประกาศเลิกเล่นปุ๊บสุดท้ายมาไงแข่ง VNL อย่างเงี้ยคือมันเป็นความรู้สึกที่ว่าทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่ไม่นอนหมดอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เราคาดหวังไว้หรือเราตั้งเป้าหมายไว้มันก็มีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอเพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกเลยตั้งแต่โควิดมาเนี่ยอะไรก็ไม่แน่นอนไม่แน่ไม่นอนมากกับชีวิตทุกอย่างทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากทีนี้เราก็เลยตั้งเป้าหมายว่าตั้งแต่ยุคโควิดมาเนี่ยจะ2 ปีแล้วด้วยความที่ยังไม่มีอะไรไม่แน่นอนเราก็เลยคิดว่าเราต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่สามารถเตรียมพร้อมกับทุกสถานการณ์ให้ได้ก่อนตอนนี้ก็คืออยากให้ใช้ชีวิตยังไงก็ได้ให้มันมีความสุขแล้วก็ช่วยเหลือคนบ้างแล้วก็ทำประโยชน์ให้แก่สังคมบ้างแค่นี้คือตั้งเป้าหมายที่เราอยากจะทำนะตอนนี้จริงๆ
ค่ะ
อืม
สำหรับปูก็สำหรับทีมชาติก็คงไม่ได้เล่นแล้ว แต่ว่าก็ยังดูอยู่ว่าสมาคมเขาอาจจะแบบว่าให้ไปช่วยดูน้องหรืออะไรยังไงก็แต่ก็ยังไม่ได้คุยกันค่ะแต่ก็ยังมีทำงานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแต่ตอนนี้ก็เหมือนที่พี่ออนบอกยังเข้าไปไม่ได้เพราะว่า work from home กักตัวอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังเล่นลีกอยู่ค่ะไม่ได้เลิกเล่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หลังจากนี้ก็ที่แม่เหมือนเดิมค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวพอโรงเรียนเปิดก็ต้องรับส่งน้องไปโรงเรียนค่ะ แล้วก็วอลเลย์ก็น่าคงจะเล่นลีกต่ออีกสัก1ปีค่ะ
ค่ะ
ถ้าร่างกายมันโอเคนะคะ โอ้ยอายุเยอะแล้วค่ะ ร่างกายไม่ไหวแล้ว
อุ้ยรู้สึกสะเทือนใจจังเลยพอบอกอายุเยอะ
<laughs> โอ้ยพี่หน่องค่ะ
โอ้ย
<laughs> แจ็คไม่เคยพูดอะไรหน่องอะพูดคนแรกๆเลยนะ
ไม่ ฟันอะไรอย่างเงี้ย
หน่องอะยังเล่นอยู่
แต่ทีมชาติยังไง
เล่น
เล่นลีก
ทีมชาติไม่ได้เล่นแล้วหรือว่า
เล่นลีกเล่นลีก <laughs> น้องเล่นลีกน้องเล่นลีกอย่างเดียวค่ะทีมชาติน้องไม่เล่นแล้วน้อง
เล่นลีกอ่ะลีกเล่นอยู่
พูดไปหลายทีแล้วน้องไม่เล่นแล้วทีมชาติยังเล่นลีกอยู่คือลีกอะยังได้เห็นกันแน่ๆเพราะว่าก็เพิ่งเซ็นกับซูพีมไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ เพิ่งเซ็นเมื่อวานไป่
ใช ค่ะใช่แล้วหลังจากนี้คือในเรื่องของการทำงานก็เราทำงานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอยู่แล้วก็คง ถ้าเกิดไม่ได้เล่นทีมชาติก็คงต้องอาจจะกลับไปทำหน้าที่ไปรับใช้องค์กรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็จริงๆก่อนไปอิตาลีก็เข้าเขาเรียกว่าอะไร
รอพี่นักแต่งงานตอนเนี้ย
ปรึกษาหมอแล้วก็เริ่มขั้นตอนการมีลูกแล้วนะคะได้ประมาณสัก2 อาทิตย์แล้วพอดีทางสมาคมโทรมาให้มาช่วยก่อนก็เลยหยุดโครงการไว้ก่อน
หยุดโครงการ
กลับมานี่ก็เดี๋ยวก็เริ่มค่ะเริ่มใช่ค่ะแต่ก็อาจจะต้องขยับออกไปค่ะเพราะว่ามีในเรื่องของวัคซีนเข้ามาเพราะว่าเราเพิ่งฉีดวัคซีนนะคะแล้วก็โควิดระบาดเยอะด้วยอันตรายกับคุณแม่ที่แบบท้องอ่อนนะคะเขาก็เลยเหมือนกับแนะนำว่าให้เว้นไปอีกสักประมาณสัก3
พักโครงการลูกแฝดก่อน อืม
เดือนแล้วเราหลังจาก3 เดือนเราก็น่าจะมีเลยเพราะยังไงก็อยากมีให้เร็วที่สุดค่ะเพราะว่าตอนนี้อายุแบบ37ปีหน้าก็38แล้วเงี้ยค่ะมันก็จะมีผลต่อน้องค่ะยิ่งเรามีอายุเยอะเท่าไหร่